ทำไม
ทำไม
ถึงมีลูกสองคน
เอออยากรู้เหมือนกันแฮะว่าทำไมถึงเลือกที่จะมีลูกสองคน
ของมีก่อน
เอามีก่อนเนาะ
ทำไมมีถึงมีลูกสองคนอ่ะ
ที่บ้านอะมีพี่น้องสามคนเป็นผู้หญิงหมดเลย
อืม
ทีเนี้ยก็เลยคิดว่าเออมีพี่น้องแม่งก็ดีเหมือนกันเว้ยบางทีเรามีปัญหาอะไรหรือว่าเราแบบอยากจะปรึกษาใครเหมือนเรามีเพื่อนอีกคนนึงอะไรเงี้ยเออจริงๆอะน้องสาวอะคนที่สองห่างกับเมีย5 ปีคนเล็กห่างกับเมีย9 ปีไอ้คนเล็กอะ
เฮ้ยเยอะอ่ะ
จริงจริงแต่ก็คือคบคุยกันเป็นเหมือนเพื่อนมีอะไรก็คือจะปรึกษากันและยิ่งโตมายิ่ง
อืม
ทำให้รู้สึกว่าเวลาเรามีปัญหาอะไรอะ เออคนที่แบบ หวังดีกับเราหรือว่าจะให้แบบคำแนะนำเราหรือ บางทีรู้สึกว่าเขาเข้าใจเรามากกว่าที่เราเข้าใจตัวเองนะ
ก็ได้เหมือนชอบ feel ความมี
ใช่
ความแบบมีพี่น้อง
ใช่รู้สึกว่ามันมีเพื่อนมีเออไม่เหงาด้วยแล้วก็มีคนที่เหมือนมันเป็น
ไม่เหงาเนอะ
safe zone ของเราอะก็เลยเออก็เลยคิดว่าเออพอมีลูกคนแรกปุ๊บอยากจะมีอีกคนนึงเพื่อว่าวันหนึ่งสมมติถ้าเราไม่อยู่อย่างเงี้ยเขายังมีเหมือนเพื่อนอะที่โตมาด้วยกันอย่างน้อยๆก็คือมีให้เขาอะไรเงี้ยเออก็เลย
อืม อืม อืม
คุยกับสามีว่าเออขอมีลูกสองคนแต่
อืม
สามีก็คือไม่อนุมัติตอนแรก
ได้คุยไหมว่าทำไมแบบสามีไม่อยากมีลูกสองคน
สามีเป็นบุคคลที่มองว่า เขาก็มีความคิดว่าตัวเองนี่แหละ ก็คือเป็นที่พึ่งของตัวเองได้ดีที่สุดคือนางเป็นอย่างนั้น
อ่า
อืม นางก็จะเป็น introvert นิดนึงก็ตาม character ของนางแล้วนางก็จะรู้สึกว่าเออมีอีกคนมาทำไมแม่ง pollution ก็ไม่ดีhot earth อะไรแบบคือสารพัดต่างๆของนางนางก็คิดอย่างเงี้ยว่าเออโลกก็เยอะแอร์ก็อากาศก็ไม่ดีคนก็นิสัยไม่ดี
อืม แต่เชื่อป้าพ่อแม่หลายๆคนอ่ะเหมือนสามีภรรยาหลายๆคู่ดีกว่าไม่อยากมีลูกเพราะอย่างเงี้ย
จริง
เพราะว่าไม่อยากให้ลูกเกิดมาในยุคที่มีแต่เชื้อโรค
เออจริงจริงจริงแต่อีคนนี้ไม่อีคนนี้ก็คือ
เออ ก็มีคนคิดแบบนี้นะ
อยากจะมีสองคน ขอแบบอยู่ประมาณปีหนึ่งบอกกัน
ย้อนมาทำยังไงคุณสามีถึงยอมมีคนที่สอง
คุยกับเขา
มีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่า
มีจุดไหมใช่ไหมมี turning point ก็คือมี
turning point
ลูกคนลูกเนี่ยอีลิว่าเนี่ยก็คือเล่นกับญาติเจ๊ดีไซน์ แล้วนางเล่นกันแล้วเจ๊ก็คือกลับบ้าน
อืม
อีลิว่ายืนนั่งร้องไห้อยู่เป็นชั่วโมง ไม่มีเพื่อนเล่น
อืม
แล้วพ่อก็คือเหมือนใจอ่อนหนักว่าแบบเออลูกคงอยากมีเพื่อนเล่นแล้วพ่อแม่เล่นมันก็ไม่เหมือนแบบเด็กเล่น
ใช
แล้วก็เลยเหมือนถามเขาตอนนั้นลิว่าก็คือโตระดับหนึ่งแล้วอะลิว่าก็มาแบบ3
่
ขวบกว่าเกือบ4แล้วอะก็เลยถามเขาว่าเขาอยากมีน้องไหมเขาบอกเขาอยากมีน้องมาก แล้วถามไปประมาณ10 รอบอะนางก็บอกว่ายังเออมี
ก็ตอบคำถามตอบคำตอบเดิม
ว่ามีอยากมีน้องพ่อเขาก็เลยเหมือนใจอ่อนแล้วเลยแบบเอองั้นก็มีก็ได้วะ
อืม
เหมือนแบบ จริงๆก็มานั่งคิดนะเอ๊ะมันเซิร์ฟคนแรกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็มานั่งคิดอีกทีก็มันก็ไม่เชิงมันก็เหมือนเราอะอยากมีด้วยมันเหมือนมัน
ทั้งคู่
คือสำหรับมีนะมีว่าสตาร์คนที่สองมาเหมือนมา fulfill family มีอะคือพอมาเติมปุ๊บมีเต็มอะเหมือนอิ่มเลยคือสี่คนนี้แบบเต็มอิ่มถ้าสามคน
อืม ใช่เลย
feel มันเหมือนแบบ ยังหลงหลงไปหนึ่งวะอย่างเงี้ยเออแต่พอสตาร์มามีแบบ มีไม่เอาแล้วเลยนะไม่เอาคนที่สามแล้วเลยนะบอกปาด้วยว่าแบบไปเฉือนเลยค่ะ ไม่เอาแล้วเออคือรู้สึกว่าเต็มแล้วรู้สึกว่าพอเลยเออเหมือนมันเต็มอิ่มอ่ะอืม
อื ม อืมก็ได้ครบ
แล้วแม่ล่ะคะฟังของแม่มั่งคนที่สองมันมาจากได้ยังไงมา
ก็เหมือนแบบ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีลูกกี่คนไม่ได้วางแผนอะไรเลยมีแบมบูก็เหมือนมีเป็นคนแบบ
อืม
อ่ะไปตรวจนู่นนี่นั่นแล้วก็มา
<laughs> ดิฉันค่ะ
เออ
ลากนางไปตรวจค่ะ
เออ พอ
สามีรู้ปะวะตอนนั้นอะ
รู้ก็คุยพอมีแบมบูปุ๊บอะก็คือเหมือนแบบ
อ๋อ
เหมือนรู้สึกว่าเขาน่ารัก
อืม
แล้วพอเขาโตแล้วรู้สึกว่าเรายัง อยากเล่นกับ
เบบี
เบบีแบมบูอยู่ เราก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยอยากมีอีกคนนึงอยากแบบกลับไปย้อน
อืม
feeling แบบวันที่แบบเลี้ยง
แบบูอะชอบ
เบบี ใช่แล้วก็ประจบกับแบมบูเองก็อยากมีน้อง
อืม
เขาก็บอกว่าเขาอยากมีเพื่อนเล่นอยากมีน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าการที่เรามีลูกคนเดียวอ่ะ มันก็จะ คือเราไม่สามารถสอนการ sharing
อืม
ให้กับเขาได้คือเขาจะได้ทุกอย่างคนเดียวซึ่ง มันก็เป็นดาบสองคมอะ
อืม
เออมันอาจจะง่ายในการที่แบบว่าเราจะให้อะไรก็คือแค่คนนี้ แต่ว่าอีกมุมนึงก็รู้สึกว่า
อืม
เขาโตไปแล้วเขาจะ
คือมีความกังวลแหละเออเออเออ
แบ่งปันไม่เป็นหรือเปล่า ก็เลยแบบว่าโอเคอยากมีคนที่สองเพื่อที่ว่าเราจะได้เลี้ยงในรูปแบบพี่น้องได้แต่มันก็ challenge นะให้เขาแบบได้แบ่งปันกัน
อืม
sharing กันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนนั้นน่ะ ตอนแรกๆอะยังไม่ได้แบบอยากจะแบบมีแค่รู้สึกว่าอยากโฟกัสที่ลูกคนแรกก่อนแต่พอเหมือนไป สักพักอะ เขาก็ เหมือนเขาเริ่มเล่นเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ เหมือนเรารู้สึกว่าเขาอยู่คนเดียวแล้วถ้าเราไม่มีเวลาให้เขาตลอดเวลาเขาจะเล่นกับใครอะก็ดูเหงาๆดูแบบ
อืม อืมก็คืออยากให้มีเพื่อนล่ะ
เอออยากให้ลูกมีเพื่อนก็เลยแบบตัดสินใจมีคนที่สองซึ่ง
อืม
สามีเองก็อยากมีอีกคนนึงเหมือนกันเพราะว่าเหมือนพอคนแรกมันน่ารักมากๆอะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเอ้ย
ติดใจ
เออติดใจ
แล้ว แล้วพอเราแบบ เหมือนเป็นความคิดก่อนที่จะมีอะว่าเอออยากให้แบบมีการแชร์ริ่งหรือว่าเออมีคนนึงมาเพื่อที่จะเหมือนแบบว่า
มาเป็นเพื่อน
เออมาเป็นเพื่อนมาเติมเต็มความน่ารักนี้แล้วพอหลังมีอะมันได้ตามที่คาดไหม
กลายเป็นว่าเหมือนเราก็ต้อง ดูสองคนพร้อมกันแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือ
อืม
จะทำยังไงให้เขาไม่รู้สึกอิจฉาน้อง
อืม
ซึ่งจริงๆอะมีแต่ทำยังไงให้เขาแบบเข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยแล้วในณ moment ตอนที่เราท้องอะน่าจะเป็นเหมือนกัน เราก็จะไม่สามารถอุ้มเขาได้
อืม
เล่นกับเขาได้ไม่เหมือนเดิมซึ่ง 9เดือนนี้เราจะ
อืม
handle เขายังไง
อื
handle ลูกคนโตยังไงให้แบบ
ม อืม
เข้าใจแล้วก็ผ่าน moment นี้ไปได้
อืม
เพราะว่าเหมือนก่อนที่เราจะท้องอ่ะเขาได้ความรักจากเราตลอด
อืม
เรานอนกับเขาเราให้ทุกอย่างกับเขา
อืม
ทุกคนในครอบครัวให้เขาหมด
อืม
แล้วพอมีน้องคนที่สองอ่ะมามาอุ้มไม่ได้มามามีน้องนะเขาก็จะเริ่มแบบสับสนว่าสรุปมีน้องดีหรือไม่ดี
อืม อืม อืม
เออมาแย่งความรักจากมามาไปไหม
แล้วตอนเนี้ยตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้คือรู้สึกว่าดีขึ้นแต่ว่าก่อนจะมาถึงจุดเนี้ยก็คือโอ้โหน้ำตาตกเยอะมากอย่างแบมบูเขาก็เคยพูด
อืม
หม่าม้ารักน้องมากกว่าเขาอะไรเงี้ยจนต้องมานั่งอธิบายว่าไม่ใช่นะ
อืม
หม่าม้าอยู่กับแบมบูเยอะกว่าน้องอีกนะพาแบมบูไปเที่ยวน้องก็อยู่กับยายอะไรอย่างเงี้ยคือต้องมานั่งไล่เหตุการณ์ถามว่าเขารับรู้รับฟังแต่ว่า
อืม อืม
เขาก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัว
อืมอืม
เออของมีเป็นไหม ลีนะ
คือ
ลีมีบ้างไหม
ของมีเนี่ยคือมีก็จะเลี้ยงแบบว่า คือมีก็จะแบ่งเวลาเลย ว่าบางทีก็คือมันจะมี section ที่ไปสี่คนด้วยกันหมดเลยแล้วมันก็จะมี section ที่มี one on one กับลิ มีป๊าป๊าเอา one on one กับลิ
อืม
แล้วก็จะมีมี one on one กับสตาร์แล้วก็ป๊าป๊า one on one กับสตาร์แล้วก็จะมีมีมีกับสตาร์กับลิก็คือจะมี section อย่างเงี้ยเหมือนผลัดเปลี่ยนกันไป ลูกก็จะรู้สึกว่า เออ รู้ละว่าตอนเนี้ยอย่างสมมติพาสตาร์ไปเนี่ยสตาร์เขาก็จะรู้แล้วว่า อันเนี้ยเป็น section มามีป๊าป๊าเขาก็จะพูดเลยว่ามามีป๊าป๊าคือเขาจะรู้แล้วว่าอ๋อตอนเนี้ยเขาจะได้อยู่กับมีกับป๊าลิวาก็เหมือนกันลิวาก็จะมี
อืม
section ที่อยู่กับมีกับป๊า แต่มันก็จะน้อยลงแหละเพราะว่าแต่ก่อนเขาอยู่กับมีป๊าแทบตลอดเพราะว่าเขาลูกคนเดียวแต่ตอนนี้เหมือนเขาต้องมีการ
ใช่ ใช่
sharing เวลาแต่เราก็เลือกที่จะบริหารจัดการตอนที่ลิไปโรงเรียนเราก็เอาเวลาตรงนั้นอะมาอยู่กับสตาร์มันก็จะทำให้สตาร์รู้ว่าจะมีเวลาช่วงเนี้ยกับพ่อแม่นะแล้วก็ถ้าลิกลับมาบางทีก็มามีต้องอยู่กับเจ้ต้องสอนการบ้านต้องพาเจ้ไปเรียนอะไรเงี้ยคือเขาก็จะรู้เขาก็จะไม่ได้เป็นอะไรแต่
อืม อืม
มันก็จะมี บางช่วงที่เหมือนเราไม่ค่อยได้อยู่กับลิเพราะว่าเราทำงานลิก็จะแล้วเวลาเรากับลิหายไปอ่ะลิก็จะบอกเราว่าช่วงนี้ไม่ได้อยู่กับมาม่า
อืม
เหมือนแบบเออช่วงนี้ลิไม่ค่อยได้อยู่กับมีเลยแบบเหมือนมีทำงานแล้วมีก็เล่นกับน้อง เขาก็จะคิดว่าเออน้องมาเอาเวลาเขาไปหรือเปล่าเหมือนกันเราก็ต้องชี้ให้เห็นว่ามันไม่ใช่ว่าน้องเอาเวลาไปมันมีทำงานมันมีติดธุระเขาก็เข้าใจแล้วเราก็ใช้วิธีอื่นแทน
อืม อืม อืม
การเลี้ยงแบบ ซื้อของเล่นมาอย่างเงี้ยบางทีตั้งใจซื้ออันเดียวแชร์กันถ้าไม่แชร์มีเก็บ
อืม
ก็จริงก็ได้ผลเพราะเขาก็จะรู้จักแชร์เพราะเขารู้แล้วว่าถ้าเขาไม่แชร์เขาโดนเก็บเขาจะไม่เล่นอะไรเลย
อืม
หรือบางทีเงี้ยเวลาไปซื้อของเล่นอย่างเงี้ย คนโตซื้ออันนึงคนเล็กซื้ออันนึงก็จะสอนเขาเลยว่าซื้อคนละอันแล้วก็แบ่งกันเล่นเหมือนหนูได้ของเล่นสองชิ้นแต่ถ้าหนูไม่แบ่งเลยหนูก็ได้แค่ชิ้นเดียวนะ
อืม แม้ว่าจะเป็นลูกผู้หญิงทั้งคู่
ใช่
เหมือนกันจริงๆอ่ะก็เห็นด้วยกับการที่ไม่ซื้ออะไรที่เหมือนกันให้เขาคืออันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเพราะรู้สึกว่า เขาไม่สามารถได้อะไรเหมือนกันไปตลอดชีวิต
จริง
ถ้าเราอ่ะฝึกให้เขาแบบได้เหมือนกันอ่ะแล้ววันหนึ่งเราไม่อยู่อ่ะ คนอื่นไม่สามารถมีคนมาเซิร์ฟเขาเหมือนกันทั้งคู่แม้ว่าจะเป็นแฝด
ใช่ใช่ อืม
หรือว่าเป็นพี่น้องที่เป็นเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วความต้องการเขาไม่เหมือนกันด้วยแม่
ใช
คือบางทีแบบเจ้อยากเล่นสลามอย่างเงี้ย
่
แล้วคือสตาร์ก็คืออยากเล่นแบบกระต่ายน้อยเลย ก็คือจะบอกเขาว่าเอาที่หนูอยากได้ แล้วถ้าหนูอยากเล่นของอีกคนหนึ่งอ่ะให้
อืม
exchange กัน ให้แลกเปลี่ยนกัน หรือว่าขอยืมเล่นกัน เขาก็จะเออเข้าใจ
อืม อืม
แรกๆก็จะมีตีกันบ้าง แต่หลังๆมาพอสอนไปสักประมาณ10 ครั้งอ่ะแม่ เขาก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อ pattern มันจะประมาณนี้นะอะไรเงี้ยเออ
อืมเขาก็จะเรียนรู้
ใช่ใช่ก็โอเคนะมีตอนที่จะดีกันก็ดีกันหนักเล่นกันสนุกแต่ตอนที่จะตีกันก็คือฟาด ก็คือมันก็เป็นธรรมดา
มันมีก็จะเป็นกรรมการซึ่งการที่เป็นกรรมการที่ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นธรรมยาก
อืมก็ ถ้าทะเลาะกันอะ มีอยู่แค่แบบเรื่องสองเรื่อง ก็คือหนึ่งแย่งมี มีอาบน้ำให้นู่นนี่มีก็จะสอนเป็นเรื่องคิวใครก่อน อันที่สองคือแย่งของเล่น พอแย่งของเล่นปุ๊บก็คือใช้วิธีแบบเก็บของเล่นเลย
อืม
ถ้าแย่งกันนะ เก็บเลยไม่ต้องเล่นทั้งคู่แล้วแต่จะให้โอกาสก่อนครั้งหนึ่งอะ
อืม
หรืออะโอเคถ้าเขาแบบหยุดตีกันแล้วก็แบ่งกันเล่นก็คือจะจบเรื่อง ก็จะใช้สองวิธี
อืม
มันก็จะเขาก็จะรู้แล้วว่าอะถ้ามาแนวเนี้ยมีจะยังไงถ้ามาแนวเนี้ยมีจะเพราะว่าทำซ้ำๆเป็น10รอบ
จนเขารู้แนวเขาก็จะแบบ
ตอนนี้ก็คือใช่ตอนนี้ลิก็คือ แบ่งก็ได้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนมีลูกคนเดียวก็
<laughs> ก็ได้
ได้เรียนรู้ที่จะ sharing ได้ก็อาจจะต้องพาลูกอะไปเล่นกับเพื่อนบ่อยๆแล้วก็สอนการ
อืม อืม
sharing กับเพื่อนบ่อยๆให้อยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ามีเพื่อนเล่นด้วย บ่อยๆก็จะช่วยจริงๆก็ช่วยนะ
อืม อืม
แล้วเขาจะได้แบบมีเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กๆที่โตไปด้วยกันอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม สำหรับมีก็คือ คิดว่าจะต้องคุยกับตัวเองเยอะๆโดยเฉพาะคนที่เป็นแม่เพราะว่าตัวเองต้องอุ้มท้องตัวเองต้องเลี้ยง
อืม ใช
เพราะว่าแม่ก็คือเหมือน
่
สำหรับบีคือแม่ก็คือเป็นเมนหลักในการแบบดูลูกคุยกับตัวเองเสร็จแล้วก็ต้องคุยกับสามีตกลงกันให้เข้าใจดูทุกอย่างปัจจัยทุกอย่างว่าเราพร้อมไหมแล้วก็ถ้าจะมีอีกคนนึงก็มันก็จะเป็นไปของมันเองตามธรรมชาติเอ่อก็ไม่ได้
ใช่ ใช
ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายมันก็แล้วแต่ที่เราวางแผน
ใช่
ก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆนะเผื่อจะเป็นมุมมองเป็นแง่คิดนะคะโอเคค่ะ
ใช่ ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไว้สิค่ะสวัสดีค่ะ